ไม่ถ่ายแล้ว ถ่ายรูปเหรอ
โอ้ขึ้นไปนี่สวยมากไม่เหนื่อยเลยสบาย วิ่งขึ้นเลยอ่ะ
มีแม่เหล็กนี่นะ
จริงๆวิ่งแบบ
ใช่ไหมมีแม่เหล็กยังไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยอ่ะวิ่งกันแบบสบายไม่หอบด้วย
ณจุดนี้แม่เหล็กกระสุน
เฮ้ยบอสพี่แบงค์อะ
เดินเดินขึ้นชิว
ตอนนี้จ้ะ
เอาไปไหนกันหมดล่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้นี่ตอนนี้
นั่งนี่ค่ะนั่งนี่เลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดไว้แล้ว
นั่งเลยจ้ะน้องปิ่น
เพราะ แบงก์ก็มานี่แล้ว นี่แบงก์มาแล้วค่ะ
ได้ไหว้ไหมคะไปถึงพระไหม
ถึงค่ะถึง
กันหมดเลยไม่ถึงคนเดียวแน่เลยอ่ะ
ถึงมาปิ่นถึง
จริงเหรอจริงเหรอ
เดินลงเหรอ
พี่วิ่งขึ้นเลยอ่ะสบาย
ขึ้นไปแล้วไม่ถึงก็เดินลงเงี้ยเหรอ ยังไม่ได้ขึ้น
ยังไม่ถึงไหนเลย
ทำไมคะฝนตกใช่ไหมเลยไม่ขึ้น
ฝนตกก็ถ่ายรูปไปตลอดทางเวลา
อุ้ยหมดเวลา โอ้ยมีน้ำกินละ
มานั่งนี่นะ นั่งกับแก คู่นี้จ้ะ คู่ภูแพร
โอ้โห เสื้อสีส้มมาก ทีมนี้
พี่เชิญตัวนี้เลยครับ
ต้องอาบน้ำเลยอะวันนี้
คู่ภูแพรนี่นั่งกันเบียดกันมากเลยนะ คู่ภูแพรเนี่ย
ขยับไปนิด
เอาเลยค่ะ นานๆมันต้องถอดแว่นทีว่ะ น่าถ่ายมาก
เอาแล้วพี่ฝนเดินไปดูตรงนี้ก่อนที่มีพระไม่ไหวเลย เก่งอะไรเลยค่ะ
พี่น้องเล่นเกม ถ้าเบสมาคืนคงจะมันน่าดูนะ
พี่เสื้อพี่ชื่อ S3 ป่ะ เสื้อฝน
ไม่ใช่ ไม่รู้อะไรจะไม่ได้
แพรพี่ภู
ดูหน่อยได้ป่ะ
แม็ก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 ฮะแม็ก
หน่อยได้ป่ะ
แม็ก
ไอตอนออสซีซั่นไอ้
ใช่ใช่ ของแม็ก
เอาแม็กเหรอ
ผู้ภูแพร ผู้นี่ย่อมาจากชมพู่เหรอ ผู้อะชมพู แพรชมแพร เรือนแพ
มันไม่ชมแพ
เรือนแพป่ะ
แพรแพร
เรียกว่าเรือนแพแล้วพอเสร็จแล้วแบบอ๋อ
ลอยแพร
อ๋อ
แพรแพร
กลัวลูกเสียใจเป็นแพรแล้วกัน ก็จะเป็นแพร ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วก็เมาส์ไป
ก็เหลือแต่พวกเราล้วนเลยล้วนเลียน เราเลือกมื้อเย็นเพราะว่า
สบกันเลยเหรอ
เพราะเป็นซีฟู้ด
จริง
สนุก
แต่หน้าได้นี่มื้อเช้า
ฮะ
ผู้ครูแพร
พี่เล็กมีเน็ต
เอาแบบนี้เหรอ
ดูถ่ายทอดได้เปล่า
เกมออกแล้ว
สวยอยู่นะ
ยังไม่เชื่อใช่ไหม
ไปด้วย ดูคะแนนแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้ล็อกนะ
เหมือนแสงมันเข้าข้างหลังอะ
เหมือนแสงเข้าหลังอะไรเหรอ
ถ่ายแม่สิถ่ายแม่
ถ่ายช้าอยากถ่ายแบบ มันขี้เกียจมันกล้องเองเลย
ดูได้นี่ถ้าเน็ตวิ่งได้ก็ดูได้
เน็ตเล่นก็ต้องดูได้เด็ ได้ดีด้วยเพราะเน็ตมันเร็ว ก็ดูดีด้วย
เอ้าแต่เราจะช้อปปิ้งไม่ใช่เหรอ เราช็อปก่อนก็ได้เรามาลุ้นผลตอน4 ทุ่ม ตอนแรกโชว์ไม่ต้องดูหรอก
ไม่ดูโชว์
ตกลงเลือกเฟรมไม่เลือกช้อปปิ้งใช่ไหม
ไม่คืออยากลุ้นไงว่ามันจะได้ดีไม่ดีไง
เหลืออีก12 นาทีอะค่ะยังไม่ถึงเลย ฝนยังตกอยู่นะคะ ตกอยู่
อะไรนะ ฝนจุดตกแล้ว ตอนที่เราแบบไม่ได้เดินขึ้นไปก็หยุดตกแล้วอะ
เออเขาภาษาอีสานอ่ะ แต่เขาน่ารักนะ
ใครนะ
เฟรม เขาเป็นคนชอบเด็กดัดฟันอยู่แล้ว
จ้า เดี๋ยวบอก
นี่ไม่ใช่ฟันวัวฟันควาย
อยากได้มันฟัน
ไม่ค่อยเจอไง เหนียว
ข้างล่างมีไว ข้างล่างมีไว
จริงไหมเนี่ย
อยู่ตรงหน้าซับเวย์
อ้าวเพิ่งมาบอก
ซับเวย์คือ
ซับเวย์
สับเวย์ร้านข้างหน้า ไม่ใช่มี Wi-Fi ใช่ไหม
หมายถึงเราเอาพวกนี้ไปต่อได้
อันนี้นี่มันจะ
เป็น Wi-Fi ของ Subway เหรอฟรี
พี่บอลเล่นแล้วเหรอ
ดีอ่ะประเทศนี้ Wi-Fi ฟรีเยอะอ่ะ
แล้ว
ฮะ
หน้าสตาร์บัคเหรอ
Subway
ใช่ป่ะ
ไปกินสตาร์บัค
เขาจะไปใช้เปล่า
เมืองไทยเยอะ
BOSS ก็ไปลองแล้วก็ลองส่งเด็กไปแล้วลองส่ง
เคย FaceTime กับใครยัง จริงเหรอดีไหม
ตุ้ยลองทำคุณตุ้ยแต่ว่าเล่น FaceTime เล่น Skype ดีกว่า
มี Wi-Fi ดูแบงค์อะตัวไม่ผอมนะ
ต้องแงะออกมา
แบงค์อะไม่ผอมนะ
อ้วนอยู่
อ้วน
เนี่ยเดินอย่างเงี้ย
อ้วนอยู่ใช่ไหม
อ้วนเยอะด้วยเลย
ไปต้นต้องไปตีหน่อย
จนจบแล้วอ้วน
ก็เดินธรรมดาแหละแต่ว่ามันก็จะออกแนวแบบคล้ายๆส้นสูงผู้หญิงแล้วว่า ความรู้สึก
เคยใส่เหรอจ๊ะ
เดาเอา
เดา
ตอนแม่เผลอ BOSS ก็ลองไง ต้องมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ต้องอยากใส่บ้าง
ไม่ว่า